นี่ครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อผมนะครับ จะเอาลูกหมาเข้ามาครับผม จะเอาเข้ามาดูนะครับ ว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้างนะ นี่นะเราก็ปูผ้ารอทุกคนนะ นี่เอามาแล้วมาแล้วนะ อุ้ยน้องมาแล้ว
แม่ตามมาแม่ตามมาเฮ้ยแล้วเข้ามาเร็ว
ดูดูดู
ตาม นี
อุ้ยดูดูน้องเลยทุกคน
่ ไปขอเข้ามานะ
หลับอยู่เลย
มองไม่เห็นเลย
หลับอยู่เลย
ไหนนั่ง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 
โอ้แลบลิ้นดูลิ้นดิ
โอ้โห
แลบลิ้น
นี่มันลูกกระทิงไงวะเนี่ย
เออตัวดำเมี่ยมเลยอุ้ย
เฮ้ย โอ้ยดูดิ
ไหนแม่มันอยู่ไหน
แม่ไม่ดุนะให้เล่นอยู่
นี่นี่นี่
กระทิง
โอ้ย
กระทิงป่า
อุ้ย
นี่นี่ขยับขยับเดินเดิน
ปอม
เอาดูมันนอน
สี สีแดงตัดเลย
ปอมอือหือผ้าแดงหมาดำอือหือ
กระทิงน้อย
เนี่ย ยังลืมตาไม่ได้นะทุกคนนะ
ยังเนี่ยนี่กี่วันแล้วยังไม่ลืมตาเลย
อืมอ่ะหาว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 
โอ้
โอ้ยยืมตัวเขามาดูหน่อยนะนี่เป็นไง
โอ้โหอุ้ยมันดูอ้วนอ่ะ
แข็งแรงนะครับ แข็งแรงมาก
อ้วนป่ะ
อืม
วนปาก
ตัวนี้อ้วนตัวนี้มัน
กินนมแม่เยอะนะ
มันเดินแค่นี้เหรอ
ผอม
ยังไม่แข็งแรง
มัน
แต่
เอา
เดิน
อ้วน
ไปโดนตูดกันละ
อุดอัดอุดอัดเงี้ย
ดูหน้ามันดิ
ลูกหมามันอย่างนี้อย่างเงี้ย
อย่างนี้อย่างนี้แหละลูกหมา
เอาเหรอ คือไม่เคยเลี้ยงลูกหมา
เออนี่ดู
คือได้หมามา
ดีหน่อยที่เราไม่ต้องเลี้ยงแม่เขาเลี้ยงอยู่
ดูหน้าดิ
อ๋อ
พี่ปอมอยากเห็นแม่พี่ปอม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ปอมมาดิมามานี่มานี่มานี่ปอม
ใครอ่ะ
มา
มาเร็ว
ใครอ่ะ
พี่ปอมอยากเห็น
มานี่มานี่ นี่นี่มามามารู้จักน้องหน่อยเร็วมาเร็ว
เอากลัวน้องเหรอ
ปอมปอม
มาเร็วมาเร็ว
ปอมกลัวว่าเพราะว่าตัวดำ
เออ รู้จักแน่นี่นี่
นี่กำลังนอนอยู่นะ
สมาชิกใหม่ปอมดูดูดู
ดมนะ
ดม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 เดี๋ยวยัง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 ไม่คุ้นเดี๋ยวเดี๋ยวกันก่อน
ดมดมดม
กันก่อนกันก่อนพอ
อ๋อ
พอแค่นี้นั่งลงพอ
อ๋อ
อะไร
พอห้ามเข้าใกล้ยังก่อนน้องยังไม่แข็งแรง
อะไร ยังก่อนนะ
ดูเขาอยากรู้นะ
อืม
น้องไม่แข็งแรงลูก
ดูเขาเลย
เดินอย่างเงี้ยเหรอ
ชะเง้อชะเง้อ
ยังนอนอยู่นี่เนี่ย
มันมัน
ปอ
ปอมนั่งลงคอยคอยคอย
มันตลกอ่ะ
ทำไมแบบ
ลุงก็ไม่ยอมอยากรู้อยากเห็น
อุ้ยร้องเลย
ลองลองลอง
ตัวไหน
หาแม่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวไหนตัวไหนไม่รู้
ตัวไหนร้องเอ้ยยังไม่ได้ชื่อเลย
อันนี้ปลาทอง อันนี้ปลาทอง
เออ
ยังไม่ได้ชื่อคือ
ปลาทอง
ถ้าได้ชื่อ
ตั้งชื่อไม่
ปลาทอง
แล้ว
ถูก
ถ้าได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาทองแก้วตา
ไหน
ถ้าได้ชื่อ
จะจะเอา
ป้าทอง
แล้วจะจะแยก
ปลาทองแก้วตา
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 อะ
เข้าสีมาก
ตัวไหนตัวโตตัวไหนตัวน้องเนี่ย
นี่ปลาทองนี่แก้วตา
เอ้ยสรุปตัวผู้
ตัวเล็ก
แก้วตา
ตัว
ขาว
เออ
อ้วน
เมีย
บ้าน
นี่ตัวผู้
อ๋อตัวผู้ตัวเมียเหรอ
นี่ตัวผู้ตัวเมียนะสรุปนะโอ้โหหน้าเหมือนกันเลยตัว
โอ้โห
ให้ปลาทองเป็นตัวผู้
นี้ตัวผู้ อื
นี่ตัวเมีย
ม นี่ตัวเมียอุ้ยได้ตั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
โอ้ได้ครบเลยฮะ
โอ้โหโอ้ยดูดูดูยืดขาดิ
ให้ตัวเมียเป็น
นี่ตัวเมีย
ตลกอ่ะ
ตัวเมียชื่อ
เหมือนนั่ง
ชื่อแก้วตา
ถ้าดูตรงนี้เหมือนหมูนะตรุษจีนนี่ราคาดีแล้วเนี่ยไซส์
อื ม
โอ้โหลายสวย
สวย อ้วนปัก
อ้วนปะ
ว่าดูดูน้องเขาไซส์กัน
เฮ้ยตัวใหญ่กว่าเนาะตัวเนี้ย
ใช่นี่ใหญ่กว่าหน่อยนึงนี่ทุกคนดูดิอยู่ตรงหน้าอกครับมีสีขาวแจมมาด้วยดู
นี่มีขาวด้วยหน่อย
อ่าเป็นไงไม่ใช่ดำทั้งตัวนะ
ปลาทองนี่ปลาทองอันนี้ปลาทอง
นี่มีขาวหน่อย
จะมาทำไมแค่นี้ไม่ต้องมาดีกว่ามั้ง
สองตัวแล้วพ่อ
ไม่มีตัวเดียว
ตัวเดียวอ๋อก็แยกออกแล้ว
อ๋อ
แก้วตา
อ่านี่ตัวนี้นี่
อันนี้
เออ
อ่า
แก้วตาอันนี้ปลาทอง
กำลังคิดอยู่ว่าเราจะแยกเขายังไงเพราะเขาสีเหมือนกันมาก
ไหนไหนไหนตัวนี้ขอดูหน่อยอึ๊บ
ไม่มี
ตัวนี้ตัวนี้
นี่หาวตลอด คืออะไร
ง่วง
หาวตั้งแต่มาแล้วเอ้ยไม่ลืมตาเหรอ
ตัวนี้ไม่มีนี่ตัวนี้ไม่มี
ยัง
อ๋อ
ให้ตัวเมีย
อ่า
เขายังอ่อนอยู่ยังอ่อนอยู่จะจับดี
โอเคเราแยกออกมาทุกคนนะ
ตากล้อง
ตัวที่มีท้องขาวเนี่ย
แต่ทรงแต่ทรงหน้าเหมือนไอ้ปักนะพ่อเขานะ
เออใช่หน้าเขาอะเนี่ย
หน้าเขาจะใหญ่ๆบูบูนะ
ให้ตัวเมียชื่อแก้วตา
แต่ขนตรงสวย
น้องปาน
ให้
เนาะ
ยังยังคงเอา
ให้
ตรงไหนตรงไหน
ปลาทองแก้วตาอยู่
ยัง
แก้วตา ตรงไหนแก้วตาตรงไหนยาใจ
ให้ ฮะ
<laughs> ตัวไหนแก้ตัวใหญ่ใจ
ปลา
แก้วตา
ปลาทองตัวผู้แก้วตาตัวเมีย
ตรงไหนสีทองพ่อยังไม่เห็นมีเลย
ตรงไหนสีทองอ่ะ
ไหนสีทองคะ
แล้วไหนแก้วตาดูไงแก้วตา
อ๋อเป็นเป็นเอกลักษณ์ใช่ป่ะอ๋อเป็นเอกลักษณ์ใช่ป่ะ
อืมเอ้ยทุกคนตัวท้องขาวอ่ะตัวท้องขาวกับตัวแบบดำทั้งตัว
ช่วยตั้งชื่อก่อนดีกว่า น้องปานอยากให้ชื่อปลาทองแก้วตา
อ่า
ตัวผู้ชื่อปลาทองตัวเมียชื่อแก้วตา
แต่ แต่ยังคิดไม่ออกเลยเนี่ยว่า
เหมือนเหมือนดูอีกทีเหมือนแมวน้ำอยู่ข้างหลัง
อืมดูดิ
เหมือนแมวน้ำอ่ะ
ตัวดำ
ดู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 ก้นน้องไง
เนี่ย แมวน้ำแมวน้ำดูดิ
ๆมันตามมาสี่วันนะทุกคน
ออกมาสี่วัน
ออกมาสี่วันแล้ว
อืมสี่วัน
ถ้าเดินได้ยังว่าต้องซนมากแน่เลยเนี่ย
ได้ แล้วยังกระตึบอยู่นะสี่วัน
โตไปคิดว่าจะเป็น
อืม มาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงก็ได้
สมาชิก
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงมานะแต่
อือฮึ
หนูเล็ก
ยังไม่มีชื่อเลยคิดไม่ออก
ผู้หญิงนี่ท้องขาวป่ะใช่ป่ะ
ด้วยความที่
ผู้ชาย
ผู้ชายอ๋อผู้ชายท้องขาว
สีของเขาเป็นสีนี้เราก็คิดไม่ออกเลย
อ่าใช่
เอาผู้ชายปลาทองผู้หญิงแก้วตา
น้องปานอืม
ใครใครเห็นจมูกบ้าง
อืม
เห็นจมูกไหมเนี่ย
อืม
มันย่นมากเลยมัน
มันติดกับปากไปหมดมองไม่เห็นเลยตรงไหนเว้าเป็นจมูก
อืมดูหลับดิ
เอาเอาแม่แม่แม่
ดูดูเขาหลับดิ
นี่จะไปไหนอ่ะ
จะไปหาแม่
เออเออสะดุ้งสะดุ้ง
หน้าดำอ่ะกล้องยังไม่เห็นเลยอ่ะดูดิ
สะดุ้งสะดุ้ง อุ้ยร้องด้วย
อยากจะซุกนมแล้วมั้ง อยากจะกินนมเอาเหรอ
เขาหลับอยู่เนี่ยเขามาเนี่ย
ตัวเขาใหญ่อะเนี่ย
มีหน้าล่ะ ให้ให้คนดูดูหน่อยลูกโอ้
ห
เอามา
หาวไอ้
า
มามา
นี่หาวตลอด
เอามามา
นี่หาวหลายทีแล้ว
รู้แล้วตัวเมียมันจะหาวตัวผู้ไม่ค่อยหาว
นี่อยู่
อันนี้หาวด้วยเออเอาเข้าไป
อ้าว
อ่ะแค่นี้พอดีกว่ามั้งเออพามาอัปเดต
พามาอัปเดตใช่ฮะว่าเป็นไงบ้างนี่นี่นี่โอ้เจอกันแล้วเจอกันแล้ว
ขอจับมั่ง
<laughs> เขาจับมั่งเหรอ
นิ่มปะ
อ้าวปอมด้วยเอา
อะปอม
ขนนิ่มปะ
นิ่ม
นิ่มเดียว
เอา
ตอนเด็กก็น่ารักอยู่หรอกก็โตจะมึนเปล่า มึนเหมือนพ่อเปล่าพ่อเขามึนนะ
อ่ะฮะโอ้ย
สรุปว่าขนดูไม่หยิกนะ
ไปต้น
ใช่ขนตรงได้ขนตรงมา
อืม
อ่ะอ่ะนึก
ขนของพี่ปั๊ก
นึกว่าแม่นึกว่าแม่
จะกินแล้วมั้ง
<laughs>
นึกว่าแม่อ่ะเดี๋ยวขอลาตัวขอลาก่อนนะคะวันนี้
ตัวลาไปก่อนนะครับ
เอาปั๊มปั๊มปั๊ม
ไปพักผ่อนดีกว่า
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับสมาชิกใหม่ที่บ้านผมทั้งสองตนนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเด็กสองตนเลยนะฮะ
เสือดำปะเนี่ย
นี่เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก็ขอรีบปิดก่อนดีกว่าทุกคนนะ
มันเหมือนเสือดำปะเนี่ย
เดี๋ยว
ไปแล้วบ๊ายบายครับผม
มาตะไป
เสือดำ
เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยอันนี้พามาอัปเดตก่อนว่าสี่วันที่ผ่านมาเป็นยังไง
ให้ตัวเมียชื่อแก้วตา
เจอกันใหม่นะครับตอนที่น้องเขาลืมตาได้แล้วดีกว่านะทุกคนนะตอนนี้น้องเขาน่าจะหิวนมแล้วครับ
ตามชื่อเลย
อยากจะรู้ว่าตาจะใสแค่ไหน
ใช่ครับผม
อยากจะเห็นตาจะดำอีกป่ะ
ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย อุ้ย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 อยากรู้อยากเห็นอยากรู้ดูยืนสองขาอยากรู้อยากเห็นดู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 อ่ะ
เอ้ยขอดูน้องหน่อย
ยืนนานเฉย อยากรู้
อันนี้มองว่าเป็นน้องหรือมองเป็นอาหารเนี่ย
คืออยากจะถ่ายรูปนะแต่หาแสงและเงาไม่เจอนะคะตอนนี้ทีวีดำมาก
ทำไมตอนนั้นฟอร์มตอนเอาข้าวให้มันกินแต่มันแบบไม่กินเลย
ดำจริงๆตัวขนนิ่ม
นุ่มไหม
นิ่ม
อ่ะ
นุ่มเนาะ
โอ้ยหาวเยอะ
<laughs> ง่วงนะนะ
อยากให้
ไ
ง่วงตลอด
คุณ
ป
เวลาเลย
อยากรู้อันนี้ก็เฉือกตลอดเลย
เรียกนะเรียกแม่นะเรียกหาแม่นะ
อุ้ย หาแม่แล้วนะคะ
หาแม่แล้วไป
อ่า
ไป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 
เดี๋ยวไปแม่เขาก่อน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะตั้งชื่อให้ผมด้วยนะ
บ๊ายบาย
ให้
ให้หนูด้วยอืม
ตา ผู้ชายที่ อะนง
น้องดำ